แต่เรื่องที่ต้องเผื่อคุณผู้ชมรบกวนสักนิดนึงช่วยแชร์
ค่ะ
Facebook Live กันก่อน
ถูกต้อง
เดี๋ยวจะถามแล้วก็ตอบกันไม่รู้เรื่องเวลาไปเมาส์ตอนกินข้าวเย็นน่ะ
อ่า
แต่ขออย่างหนึ่งถ้าใครรู้หรือมีมูล
อ่า
อันนี้ขอเลย
อ่า
ส่งมาบอกในไลฟ์ หน่อย
inbox inbox
inbox มาดีกว่า
อยากจะรู้คือบางทีเราพูดไปเอาเอาจากใจอะ เราก็มีข้อมูลส่วนหนึ่ง
ใช
อ่า
แต่ถ้าเกิดเออฉันเป็นคนใกล้ตัว
่ เออ ฉันรู้จัก
ฉันรู้จักฉันเคยเห็น
เออ
ส่งมาบอกหน่อย
คือต้องขอบคุณชาวเน็ตจริงๆนะหลายเรื่องราวที่บุโกะเรียก
อืม
ใช่
ชาวเน็ตเนี่ยชาวเน็ตมีอิทธิพลโดยเฉพาะข่าวเผือกๆข่าวบันเทิงอะไรบุโกะยืนยันหลายทีแล้วบอกว่าไม่มีเคยมีใครส่ง
ใช่สิ
inbox ส่วนตัวมาเลยรู้จากชาวเน็ต
ไม่มีส่งมา เพราะว่าเราอ่านในเพจ คนในเพจก็คือคนในเน็ต เพราะ
อ่า
ใช่
ฉะนั้นเราเรียกคนในเน็ตว่าชาวเน็ต
อืม
อ่า
ถูกต้องไหมคะ
ถ้า
ดังนั้นเนี่ยชาวเน็ตเขาส่งข้อความอะไรมาแชร์มา เราก็ต้องเข้าไปอ่านศึกษาข้อมูลก่อนที่จะมาอัปเดต แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราอย่าไปอ่านชื่อเขาหรือเอารูปเขาลง
อืม
เพราะว่าเราอาจจะโดนฟ้องอะไรก็ได
อ่
เอาลงแล้วเบ
้
า
อร์หน้าได้ไหม
ก็ถ้าเกิดเบลอร์แล้วมันไม่รู้เลยว่าเป็นใครก็โอเคอ่ะ
คืออย่างนี้มันมันมีอย่างนี้นะคือไอ้การเผยแพร่ภาพเนี่ยสมมติลงรูปคนเนี้ย
อืม
ค่ะ
เบอร์หน้าแต่ไอ้ข้างหลังเป็นบ้านเขาแล้วชาวบ้านเดินไปเอ้ยนี่บ้านแพทณปภานี่แต่เบอร์หน้าอย่างเงี้ยเขาจะ
เบลอเลย
เออ
ก็ไม่ได้
ไม่ได้ทำให้ทำให้เข้าใจได้ว่าเป็นใครก็ไม่ได้
หรือว่าหนูขีดเส้นดำคาดที่ตาได้ไหมคะ
โอ้โหอันนั้นยิ่งรู้หนักเลยนะหนู
หล่อแล้วไม่หนูเห็นในหนังสือพิมพ์ก็ยังทำได้เลยบางทีอะสมัยก่อนอะ
อืม
คอนเซปต์คืองี้อันนั้นเนี่ยค่าที่ตาส่วนมากเป็นคดีอาชญากรรมอันนี้มันเรื่องส่วนตัวถามพี่สิพี่ได้รับหมายศาลมา
อ๋อ
อืม
แล้ว
อ๋อ
ตำรวจบอกว่า
<clears throat>
บอกว่า
ยิ่งเรื่องส่วนตัวยิ่งจริง ยิ่งผิด
คือเอาอย่างนี้คุณผู้ชม
คุณมีสิทธิ์อะไรคุณจะไปเปิดเผยเรื่องส่วนตัว
สมมติว่าเราอ่านข่าวนี้นะคะในเพจ
อืม
<clears throat> เขาเป็นอักษรย่อหรือพูดถึงใครก็ไม่รู้
อ่า
แต่ชาวเน็ตเขาก็สืบให้เราค้นหาให้เรา
อืม
บางคนเอารูปมาลงปั๊บ
อืม
ลงหรือเปิดวาร์ป เฟซบุ๊ก ไอ จีด้วย
พอเปิดปุ๊บทัวร์ไปลงคนคนนั้นสรุปว่าเอ้ย
<laughs>
คนคนนั้นน่ะจะใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้
ยังไม่รู้
เออ
แต่ทัวร์ไปลงแล้ว
อ่า
เขาก็แจ้งความได้ว่าโอ้นี่ไง
อืม
มันทำให้เขาคนอื่นเข้าใจผิดนะว่าเป็นฉัน
เออ
ถูกต้องไหม
ไม่ได้อ่ะเพราะฉะนั้นมาฟังเรื่องนี้คุณผู้ช
อืม
<clears throat> ค่ะ
มนะครับสืบเนื่องจากเมื่อวานตกมันบันเทิงเนี่ยได้เมาส์มอยฝอยข่าวเรื่องราวของนักศึกษาออ่าง
ค่ะ
คุกคาม น้องลียา
อ่า
อือฮึ
ซึ่งเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของธัญญาธัญเรศกับพี่เป๊กสัญชัยซึ่ง
ค่ะ
เรารู้กันอยู่แล้วว่าครอบครัวนี้เขาอบอุ่นโ
ใช
ถูกต้อ่ง
ดยเฉพาะทั้งพี่เป๊กกับพี่ธัญญาใครมาแตะลูกนี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้
เออ
ไม่ต้องอะไรมากอ่ะถ้าเกิดถามถึงแพท
น้องลียา
ถ้าเกิดวันหนึ่งน้องโตขึ้นมานิดนึงแต่พอพอจะรู้เรื่องแบบนี้แล้ว
อืม
มีคนส่งข้อความมาเมื่อวานถามแม่บุ๋มไปแล้ว
อือฮึ
บอกว่าเออเลสซิ่ง
อืม
พี่ฝากบอกเออ เออคุณแฟนแม่แพทหน่อยสิ
อืม
ว่าช่วงนี้เนี่ยอย่าขับรถแบบว่าอันตรายได้ไหม
อืม
อืม
ฮะ
กลัวจังเลย ทำไมต้องมาบอกอะครับไม่ต้องฝากบอกถูกต้องไหม
สะระ
เออ
สะระแหน่
แล้วแล้วถ้าเป็นแพทแพทจะยังไง
อืม ก็ทักด่าเลย นัดเจอหน้าบ้าน
เออ อืม
จะมาไหม ไม่มาฉันไปเอง
น่าเห็นไหม
อ่า คือ
นี่คือแพทณปภานะ
คือเราถามแม่บุ๋มแม่บุ๋มก็ไม่ยอมนะ
แม่บุ๋มก็
ไม่มีทาง
คือมาแตะ
บอกว่า
ไม่มีทาง
กับลูกไม่ได้เลยนะ
มามีอะไรมาคุยกับแพทณปภา
แล้วเมื่อวานเนี้ย อืม
เออ
ทำไมจะต้องแสดงตัว แล้วก็ต้อง คือลูกเรา เราคิดอยู่แล้ว ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้น ส่วนใหญ่เราต้อง ต้องบอกว่าไม่ให้ลูกรู้
อืม
เออ
เพื่อให้ save mindset เขาให้ดีที่สุด
ใช่
ไม่ต้องรับรู้
ครับ
เรื่องอะไรที่เป็นเรื่องพ่อเรื่องแม่ เราเคลียร์กันก่อน
เออ
ถูกไหม แต่อันเนี้ยทำไมถึงต้องตั้งใจ
ถูก
อืม
ที่จะทำให้ลูกเรารู้ด้วย เพื่ออะไร
อืม
แพทพูดถูกเมื่อวานมีคุณผู้ชมส่งมาข้อความหนึ่งมันเป็นข้อความสั้นๆ
ว่า
แต่ใจความกระจ่างมากบอกว่า
อือฮึ
สามีเขาแฟนเขาเราไม่มีสิทธิ์ไปห่วงเขาค่ะ
อืม
อืม
ให้เขาห่วงกันเองในครอบครัว
อื
เออ
ถูกต้องไหม
ม
ใช่ไหมฮะ
เออ
ทีนี้พอเรื่องนี้เนี่ยเรื่องมันแดงขึ้นมาคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
ชาวเน็ต
ค่ะ
ชาวเน็ตมาอีกแล้วฮะ
เออ
ถือไหมถือถือจอบไหมถือเสียมไหม?
ชาวเน็ตโอ้โหมาทั้งจอบทั้งเสียมมาขุดคุยกันเลย
ค่ะ
ก็ไปสืบรู้มาว่านักศึกษาสาวคนนั้นเนี่ยคือน้องออ่าง
อืม
อายุบอกมาด้วย ยี่สิบสาม ปี ไม่รู้ไปสืบจากทะเบียนราษฎร์อะไรกันหรือเปล่านะฮะ
นั่นน่ะสิ
เออ
แล้วก็บอกว่ารู้จักกับครอบครัวของพี่ย่านานกว่า สอง ปีแล้ว
เออ
อุ๊ยตาย
เออ เคยถ่ายภาพคู่กับพี่ธัญญา และมีภาพหมู่ อันนี้ไม่คู่นะเป็นภาพหมู่แล้วก็มีพี่เป๊กสัญชัยอยู่ด้วย
เออ
ซึ่งเป็นสามีพี่ธัญญา
อืม
รูปหมู่เนี่ยเกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็เคยไปบ้านของพี่ธัญญาในฐานะ
นี่บ้าน
ทีมงาน
อืม
นี่
อันเนี้ย อันเนี้ยถ้าส่วนตัวมองว่าอันเนี้ยแรงสุด คือเขาโพสต์แล้วใช้แคปชั่นว่าเหม็น
อันนี้แรงมากจริงๆ
อันเนี้ยคืออะไรอ่ะ
อันนี้ไม่ โอ้โฮ อันนี้ อื้อฮือ
อื้อหือ
เป็นไง
ถ้าเป็นน้องก็คือไม่ได้
ก็ก็ไปละ
โอ้โฮ
อืม
ตายไปแล้วคนเนี้ย
เอาอุ้ย ไม่เอาสิ
อืม
อย่าถึงตายสิ
คือมัน
ไม่
คือการที่เขาอะ อันนี้คือเรียกว่าหยามเลยพี่เต็นท์
เออ
อืม
อันเนี้ยมันเหมือนว่าเขา เขาลากแพทออกมากลางสี่แยก แล้วตบโชว์เลยอะอันเนี้ยถ้าพูดถึงว่าที่เขาทำนี่นะ
เออ เออ อืม
เออ
ตบโชว์ในพื้นที่ของเขาเลยนะ
โอ
เออ้
ย
พี่เต็นท์แพทอะมองในฐานะความเป็นแม่ด้วย
ใช่
แล้วสมมติเราเป็นเมีย
อืม
อืม
พี่เต็นท์สามีเราหรืออะไรไปมีอะไรอะ
อืม
เราอะมีคุยกันหลังบ้านได้
อันนี้เรื่องของแพทไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้หมายถึงว่าอะเราคุยกันหลังบ้านได้
อ่ะ
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งเขาไม่ได้อยู่เงียบๆ
เออ
แล้วเขาแสดงอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแสดงในพื้นที่ของตัวเองด้วยอะนะ
ค่ะ
มันเหมือนแบบ มันเหมือนเป็นการเหยียบหน้าแพทเลยอะ
เออ
เหยียบแล้วกดแพทไว้เลยอะ
และที่สำคัญคือลงปกติไม่ใช่นี่มีข้อความด้วย
อ่า เหม็น
ใช่
เหม็น
อ่ะ
อันเนี้ยแพทถึงบอกไง
แล้วตอนนั้นไม่รู้มีโควิดหรือยังปีนั้นมีใส่แมสด้วยนะ อีโมจิเนี่ย อีโมติคอนเนี่ย
อืม
เออ แล้วทัวร์ลงจนต้องลบภาพนี้ทิ้งไปแล้วนะ
คือ คือรูปเนี้ยจริงๆเนี่ยคนก็ไปแคปไว้ทันใช
ไปแคปไปก่อ่น
คนไปแคปไว้ทัน
แพทจะบอกว่าถ้าเป็น เป็นน้องเขาจริงๆอะ คนตามไอจีน้องเขาอะ
เยอะ
เยอะนะพี่เต็น
เยอะ เพราะเราก็ไปตามแล้ว
ถูก
อืม
ไปดูไว้ก่อน เออ
ซึ่งซึ่งปกติแล้วอ่ะก่อนหน้านี้ที่เราทีมงานเราบอกเราก็คือเข้าไปปกติไม่ได้ปิดคอมเมนต์อะไร
อืม
หลังจากที่เป็นข่าวแล้วทัวร์ไปลงรูปนี้คือลบไปแล้ว
อืม
และก็ที่สำคัญคือปิดคอมเมนต์ไปแล้วตอนนี้ ไม่สามารถที่จะคอมเมนต์ได้แล้ว
ไม่ได้สิ ไม่ได้ วันนั้นพี่ก็ไปดู เฮ้ยทำไมไอช่องคอมเมนต์มันไม่มี
อืมไม่มี
เออเขาปิดคอมเมนต์ไปแล้วไง
เขาปิดทำไมอ่ะหนูอ่ะสมมุตินะ สมมุติโดยหลักไม่เกี่ยวอะไรก็ตามนะ
ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่เขา แพ
ไม่ใช่เขานะ
เออ
ทก็มองได้สองมุมว่าอะถ้าไม่ใช่เขา
สมมุติ อ่า
เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องมาอดทนดูข้อความที่ด่าเขาทำไม
มาด่าเขาทำไม
อา
อัน่นั้นคือหนึ่งประเด็นถ้าเกิดไม่ยุ่งเกี่ยวนะ
อะ ถ้าไม่ใช่นะ
อ่าอ่า
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใช่ก็คือว่า เอ๊ะ ตอนทำยังกล้าทำ
นี่ไง สมมุติเนี่ย เหม็นอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ยทำไมไม่เปิดคอมเมนต์น่ะ นี่กะเนี่ยเหมือนเมื่อกี้บอกว่าเหมือนเหยียบหน้าอย่างเงี้ยทำไมไม่เปิดอ่ะ
เออ ลบทำไมอะลบ โอ้โฮ พี่เต็นนี่ก็ นี่เป็นพี่ย่านะ ถ้าเป็นแพทอะ
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วพี่เต็น นี่มันคือ อย่างที่แพทบอกคือมันคือการหยะ มันคือการเหยียบหน้าแพทเลย
อืม
ส่วนตัวนะ
แล้วคนตามเขาเท่าไหร่ แล้วคือแพทก็ไม่รู้ว่าวันที่เขาลง วันที่เขาลงวันนั้นน่ะ
เออ
อืม <coughs>
คอมเมนต์น่ะ เขาไปคอมเมนต์อะไรกันกับภาพนี้กับคำว่าเหม็นน่ะ
เออ
เออ
ถูกไหมพี่เต็น
เนี่ยพอดีชาวเน็ตแคปได้แค่นี้ไง ลืมไปแคปคอมเมนต์ วันหลังคุณผู้ชมชาวเน็ตฮะ
นี่ไง
ฝากถ้ามันมีแบบนี้นะฮะ นอกจากแคปภาพกับแคปชั่นที่เจ้าของ
อืม
ไอ จี โพสต์แล้วเนี่ย ช่วยฝากแคปคอมเมนต์มาด้วยนะฮะ
แต่วันนั้นเนี่ย อย่างที่บอกก่อนทัวร์ลงที่คนรีบไปแคปเนี่ย โชคดี
ยังไง
ว่า
ที่มีคอมเมนต์แค่สามคอมเมนต์ไง
อ๋อ
นี่สามคอมเมนต์นี้อยากจะรู้ใครแคปได้
เออ
ส่งมาให้ดูหน่อยว่าสามคอมเมนต์นั้นน่ะ
อืม
มันเขียนว่าไงก่อนที่ทัวร์จะไปลงก่อนที่เขาจะลบทิ้งน่ะ
นี่ไง เอ
เรื่องราวมันเกิดอย่างนี้ค่ะ
อ นี่
คือพี่ย่าเนี่ยที่ทุกคนเนี่ย ตอนนี้มันกลายเป็นที่รู้จักและกลายเป็นประเด็นเนี่ยนะ
อ่าฮะ
เพราะว่าน้องออ่างเนี่ย เขาส่งข้อความถึงน้องลี
อ่า
ไป direct message
ยา ใช่ ลียาช่วยบอก daddy เลิกสูบบุหรี่หน่อยได้ไหม
อืม
พี่เห็นช่วงนี้เขาไม่สบาย เขาดูดบุหรี่หนัก พี่กลัวพี่เขาจะเป็นอะไรขึ้นมา
อืม
นี่เลย
ซึ่งน้องริยาก็ตอบว่าโอเค พร้อมอีโมติคอนหัวใจ
ดูดิเด็กเขาไม่รู้เรื่องอะ
นี่ไง เออ หรือ หรือเด็กส่วนตัวน้องไม่รู้เรื่องอะไรก็ต้องตอบแบบเนี้ย โอเค แล้วก็ส่งหัวใจน่ารักสไตล์เด็กๆแม่แม่
แล้วไปคุยกับแม่
อืม
แม่ เนี่ย
อยู่แล้ว
เออ ต้องคุยอยู่แล้ว
อ่ะ ไม่จบ
อ่า
หลังจากที่เรื่องราวเนี่ยได้อัปเดตมาสองวันติดๆสามวันนี้นะคะ
ฮะ
ก็มีการนำเสนอข่าวนั่นนู่นนี่ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าน้องออ่างเป็นใคร
อ่า
ล่าสุดน้องออ่างนะทีมงานของเราบอกว่าพิมพ์ข้อความคุยกับเพื่อน
อ
ฮะ
โดยระบุข้อ
ืม
ข้อความว่าค่าทนาย ค่าใช้จ่ายเตรียมไว้หมดแล้ว
เออ
เหลือเก็บดอกเบี้ยจากเกรียนคีย์บอร์ด
อืม
<laughs> ฝากบอกให้มันเตรียมเงินกันด้วยนะ
อือหือ
แง่ๆ คนละกี่แสน
อ่ะ อันนี้
โอ้ย
เนี่ยคุณผู้ชม คือการเตรียมค่าทนายเตรียมอะไรเนี่ย แสดงว่าพร้อมตั้งรับเหมือนกัน ถ้ามันเป็นเรื่องจริง
อืม
คืออันเนี้ยเราก็เลยไม่รู้ไงว่าสรุป ใช่เขาไหม
เออ
ถ้าไม่ใช่ ก็เข้าใจได้
ก็คือเอาตรงๆถ้าสมมติไม่ใช่นะ ก็น่าเห็นใจเขา
อืม
ก็น่าเห็นใจ
ที่ทัวร์ไปลงเขา
ถูกต้อง
โดนเอารูปมาลงเอยอะไรเอย
ถูก
อืม
เออ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใช่ขึ้นมา
ใช่
ก็อย่าลืมนะ ว่าคอมเมนต์ต่างๆ หรือว่าข้อความต่างๆที่ส่งไปหาเด็กเนี่ย มันเข้าข่ายอะไร
อา
อ่า แน่นอนทนายเจมส์เขาออกมาแล้ว
เพราะทนายเขาก็คุยกันเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้อง คุณผู้ชมมาบอกอย่างนี้นะ เวลาไปเม้นไม่ว่ายังไม่รู้เรื่องจริงหรือรู้แล้วหรืออะไรก็ตามเนี่ยไปด่าเขาสมมติเป็นน้องออ่าง
อืม
อืม
สมมุติเรามองโลกในแง่ดีมากๆเลยเฮ้ยเรื่องนี้ไม่จริงหรอกน้องออ่างไม่เกี่ยว
อืม
แล้วคนที่ไปพิมพ์ด่าเขาไว้อย่างหงายการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการนะ
เพราะว่าทำไมรู้ไหม
อืม
ต้องให้ความเป็นธรรมกับออ่างนะ
เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเกิดเรื่องราวนั้นไม่จริง แล้วเกิดรูปเขาอะไปอยู่ในนั้น แล้วถ้าเกิดสมมติเขาทัวร์ลงแล้วสมมุติว่าไม่จริงนะ
เออ
เขาก็โดนด่าฟรีไง
แต่ต่อให้จริง
ถูก
เขาก็ฟ้องได้
เขาก็ฟ้องได้
ก็ไม่มีสิทธิ์ไปด่าเขา
ถูกแต่ต่อให้จริงก็ไม่
เออ
อืม
สิไปฝากแต่คนก็จะย้อนกลับไปว่า แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดมันเป็นเรื่องจริง
อืม
แล้วไปทำทำไม
ก็น่าเห็นใจบ้านพี่เป๊กบ้านพี่ธัญญา
ใช่ซึ่งก็นี่ไงตั้งแต่เกิดเรื่องประเด็นร้อนเนี่ย
เออ
ก็มีชาวเน็ตเนี่ยแหละ <coughs> เข้าไปแซะ ถามน้องออ่างว่าอะไรคะ
อ่ะ
ถามว่าไง
อยากรู้เรื่องจริงเล่าหน่อย
เออ
งานนี้น้องออ่างตอบกลับทันทีนะฮะ รอก่อนดีกว่าค่ะ หนูเป็นคนธรรมดานะคะ ไม่จำเป็นต้องมานั่งแถลงข่าว เชื่อว่าเราเป็นห่วง และมีใจที่บริสุทธิ์พอ ก่อนหน้านี้ก็มีการคุยกันตลอด ไม่มีประโยคไหนที่คุกคามน้องเลย
อ้าว
เออ
ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ น้องออ่างเนี่ยนะคะ ได้เปิดคอมเมนต์ ได้ปิดคอมเมนต์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าถูกทัวร์ลงหนักมาก และพรุ่งนี้เนี่ย พี่ธัญญาเองเนี่ยก็มีคิวอัดรายการนะคะ
เอ๊ะ
อืม
ไม่รู้จะมีการชี้แจงเรื่องนี้หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามนะ
ก็แสดงว่าที่เขาพูดก็แสดงว่าเป็นเขาจริง ๆ แหละที่คุย เพราะเขาบอกว่า
ก็
ปกติก็ก่อนนี้ก็คุยกันมา
ก่อนหน้านี้ก็คุยกันตลอดไม่มีประโยคไหนใช้คำว่าคุกคามด้วย
ใช่ อ่ะอ่ะสมมติแพทถ้าถอดถ้าถอดความตาม
อ้าว
ถอดความเลยพี่เต็น
ข้อความที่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  inbox inbox ไปหาน้องลียาเนี่ยลียาช่วยบอก daddy เลิกสูบบุหรี่หน่อยได้ไหมพี่เห็นช่วงนี้เขาไม่สบายเขาดูดบุหรี่หนักพี่กลัวเขาจะเป็นอะไรขึ้นมาคุกคามไหมในมุมไหนอะอยากให้ขยายในมุมแม่เนี่ย
คืออันเนี้ย ในมุมแม่ก็คืออยากจะแสดงตัว อยากจะแบบให้รู้ว่าฉันกับพ่อเธอน่ะ
สนิทกัน
สนิทกันนะ ฉันเห็นนะ
ไม่หรอก
แต่ฉันน่ะเตือนแล้วพ่อเธอไม่ฟัง
ไม่ต้องอะไรมาก
เธอเป็นลูกเธอเตือนหน่อยสิ
เออ บอกว่าฉันฝากมาอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นเด็กที่รู้เรื่อง ถ้าเป็นเด็กที่โตแล้วก็ต้องคิดได้ว่า
เชื่อมได้
มาฝากบอกทำไมอ่ะ
ทำไมถ้าเธอสนิทกับพ่อฉันเธอไม่ไปคุยกับพ่อฉัน
อืม
เออ จะมาบอกฉันทำไมอ่ะ
น่ะ หรือถ้าเธอสนิทกับครอบครัวฉันเธอไม่ไปคุยกับแม่ฉันน่ะ
เออ
เราสนิทกันถึงที่เธอจะต้องมาคุยกับฉันเหรอ
แล้วส่งข้อความมาปกติส่งมาคุยกันมากับลูกเขา
นี่
ลูกเขาตัวติดนึง ตัวเองก็อายุมากแล้วตั้งยี่สิบสาม
อ่า
ใช่ซึ่ง
สมมุตินะนะ
อืมอืมอืม
อันเนี้ยแพทก็เลยคิดว่าอะรอก่อนดีกว่าค่ะ หนูเป็นคนธรรมดาไม่จำเป็นต้องมานั่งแถลงข่าว
เออ
อ่า
เหมือนยอมรับไกลๆว่าข้อความนั้นเป็นของตัวเองจริง
จริง
คือไม่แถลงใช่
พี่เต้นฟังนะเพราะถ้าไม่งั้นก็บอกว่า หนูไม่ใช่ค่ะ
มันมีสองอย่างนะพี่เตนพูดเลยว่าเรื่องจริงมันมีเพียงหนึ่งเดียวถ้าไม่ใช่ก็จะตอบว่า
ไม่ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรื่องนี้เกิดเป็นเรื่องจริงแล้วมาถามพี่เตนแล้วเรื่องนี้มันเรื่องจริงหรือเปล่า
อึกอักอึกอักเลี่ยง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 
เลี่ยงเลี่ยงนี่ไงไม่จำเป็นต้องมานั่งถามคือถ้าเป็นแพทก็จะบอกว่าพี่มันไม่ใช่หนูแล้วแล้วหนูก็ไม่จำเป็นต้องแถ
เออ
อันนี้คือสายตอบไม่ใช่ตอบ
ลงข่าว
อืม
ไม่ใช่
เลยไม่ใช่พี่
ทำไมต้องอึกอักแล้วเรื่องมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีพี่เต้นนี่เป็นเรื่องที่ไม่ดีมัน
อืม
อ่า
ไม่ใช่เรื่องอะไรที่จะมาอวยกัน
อ่ะถูก
มันเป็นเรื่องที่สังคมไทยยอมรับไม่ได้
ใช
แล้วถ้าเกิดมีชื่ออีแพทณปภาเข้าไป
่
อ่า
เออ
ว่าเธอเป็นมือที่สามเหรอ
อืม
แล้วมันเป็นเรื่องที่คนรอขย่ำอยู่แล้วอะเป็นแพทจะแพทจะมานั่งเหรอ
เออ
รอก่อนดีกว่าค่ะ
หนูเป็นคนธรรมดา ได้ไหม
ไม่ใช่หนูค่ะพี่
ถูก
หนูไม่ต้องแถลงข่าวไหมคะพี่เพราะมันไม่ใช่หนูจริงๆ
แล้วก็ไม่ต้องรอให้ทัวร์มาลงเราด้วยใช่ไหม
ไม่ต้องรอพี่
อืม
โดยหลักนะโดยหลักประชาสัมพันธ์นะการประชาสัมพันธ์ในเชิงวิกฤตเนี่ยการแก้ข่าวถ้าเรื่องไม่ดีต้องรีบจบให้เร็วถูกไหม
ยังไง ถูกต้อง
เรื่องไม่ดีต้องรีบจบให้เร็วถ้าสมมุติเรื่องไม่ดีปุ๊บนัดนักข่าวโป๊ะปะโป๊ะปะรีบออกปฏิเสธ
อือฮึ
อืม
มันเคยมีกรณีหลายกรณีที่ดาราไปมีเรื่องราวกับคนที่ไม่เป็นไม่ใช่เป็นคนบันเทิง
อ่าฮะ
ใช่
แล้วคนที่ไม่ใช่คนบันเทิงถามบอกว่าเขาเขาก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกัน
อืม
แต่ในเมื่อเรื่องมันไม่ดีเขาก็รีบนัดออกมาแถลงหมด
ถูกต้อง
ถูก
เอออ่ะ
เพราะว่าเรื่องราวเรื่องนี้อย่างที่ทราบกันว่ามันเป็นเรื่องราวที่ค่อนค่อนข้างร้อนแรงและสังคมไทยเนี่ย ยอมรับไม่ได้สำหรับเรื่องนี้
อืม
จะบอกว่าไม่รู้อันนี้มันไปไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
สมมติจะพูดได้ไหมว่าหนูไม่รู้อะค่ะว่าพี่เขาแบบมีครอบครัวแล้ว
อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย
ใช่ไหมอันนี้หงายการ์ดนี้ไม่ได้นะ
อันนี้ไงการไม่ได้
อย่างการนี้ไม่ได้ นี่เราพูดเหมือนเราเป็นที่ปรึกษาให้เขาด้วยนะนี่ดูฟังอยู่เนี่ย
เออ
<laughs> มันแนะนำไปหลายข้อนะ
ไม่ได้แนะนำนะแต่อันนี้คือแค่จะบอกว่า หลายหลายคนชอบนี่ไงหงายการ์ดว่าหนูไม่รู้หนูไม่รู้อันนั้นอ่ะใช้
เออ
เออ
กับคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการ
อ่า
แต่นี่พี่เขาทั้งสองคนอยู่ในวงการเป็นข่าวด้วยกันทุกวัน
และจะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้เพราะเคยไปบ้านมาแล้ว
เออ
ถูกต้อง
แล้วก็รู้จักลูกมาแล้วแล้วบอกว่าคุยทุกวันด้วย
ถูก
อยากรู้จริงๆว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฉายาเมียหลวง
ใช่
ลวงสังหาร
ลวงสังหาร เวอร์ชั่นถ้าภาคใหม่เนี่ยมันต้องแบบฉายามันต้องเด็ดกว่านี้คุณผู้ชมช่วยคิดหน่อยถ้าไม่ใช่เมียหลวงลวงสังหารแล้วจะเป็นอะไร
อืม
อืม
เออ
แล้วพี่ธัญญาค่อนข้างใส่คอมเมนต์ไว้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยว่าจมดินนะจมดินแน่นอน
เออ จำได้ไหมล่ะตอน
องค์แม่ไม่ลงมานานแล้วพี่พี่ธัญญาพิมพ์อย่างนั้นนะ
ยุ่งกับใครก็ได้ไปยุ่งกับลูกเขาแล้วลูกเขาไม่ได้วัยสามสิบยี่หรือยี่สิบสามเข้าใจไหม
เออ เด็กน้อยอ่ะ
อืม เนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าเนี่ยเราแอบไปส่อง ไอ จี นางมาแล้ว
เล่ามาสิคุณผู้ชม
เออเป็นยังไงเล่าสิ
เออเล่าซิ ไอ จี เป็นไงเออแต่ปิด
เราก็ไม่รู้
อืม
คอมเมนต์ไปแล้ว
นะว่าไอจีไหนเนาะเพราะเราก็รู้แค่ออ่างไง
ใช่
หนูสาบานว่าหนูไม่รู้ ไอ จี ไหนหนูสาบานเลย
แต่หนูถามเอางี้งี้
ไม่ไม่หนูสาบานก่อนอย่าเพิ่งเปลี่ยนหนูอยาก
หนูตอนนี้เหรอ
เออ
ถ้าหนูสาบานไฟทุกดวงในนี้สตูแตกหมด
ก็ไม่ต้องสาละอ่ะ
ก็ ก็เนี่ยบอกแหมไม่รู้เลย ไอ จี ไหนอุ้ย
เราก็ต้องไม่รู้ก่อนสิแม่
ไม่แล้วรู้ไหมเรื่องจริงเนี่ย
ถ้าหากว่าหนูรู้ไหม
เออ
หนูคับคลายคับคลาเพราะว่ารูปมันเบลอหน้าไปหมด
อ๋อเหรอฮะ
ใช่รูปมันเบลอร์ทุกทุก
ใช
หนูไม่เคย่ได้รับไอ้รูป
เออ
capture หรือข้อความจากใครเลย
หนูค่อนข้างโชคดี
เออ
ที่หนูเข้าไปส่องในเพจเยอะหนูก็จะเห็นชาวเน็ตเขาคอมเมนต์เยอะ
อ๋อ ไม่มีใครไดเรกมาเลยนะไม่มีนะ
อ๋อแต่เขาคอมเมนต์ ไม่มี
หนูค่อนข้างที่จะปิด
ค่อนข้างอ๋อโอเค
private ปิด private แม่คนที่ไม่สนิทส่งข้อความมา
อ๋อเหรอฮะ
ใช
นะฮะ
่
อ่ะ
ก็เลยโชคดีไป
ไปดู